สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เจอกันกับ DJ THOR REVIEWER กันอีกแล้วนะครับใครอยากหน้าใสนะครับผมแล้วก็ไม่มีริ้วรอยขีดสุดนะครับขั้นสุดเลยของการดูแลผิวนะครับผมก็ต้องนะครับใช้ครีมตัวนี้เลยวันนี้ต่อตระกูลมีครีม1ตัวนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาอีกหนึ่งขั้นของการดูแลผิวของต่อตระกูลมาฝากกันนะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับในคลิปผ่านๆมานะครับว่าต่อตระกูลมีการใช้สมูทอีทาหน้าเป็นประจำมาตั้งแต่อายุ 16 นะครับตอนนี้อายุ 46 ปีแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับผิวดูชุ่มชื้นนะครับดูอ่อนกว่าวัยนะครับจนหลายๆคนเนี่ยมาขอเคล็ดลับกันเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีหลายคนถามมาว่าถ้าเกิดว่านะครับอยากจะใช้สูตรที่พัฒนามากขึ้นกว่านั้นอย่าง ส มูท อีนะครับ ส มูท อี ไวท์ ส มูท อี เบบี้เฟสโฟม ที่นะครับมีการพัฒนาขึ้นนะครับผมเพื่อดูแลขีดสุดเนี่ยนะครับจะดีกว่าตัวปกติสูตรธรรมดาที่ต่อตระกูลใช้หรือเปล่าต้องบอกเลยว่าดีแน่นอนนะครับแต่ว่าราคาก็อาจจะสูงขึ้นอย่างต่อตระกูลบอกไปนั่นเองและต่อตระกูลเองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับผมที่หามาใช้ด้วยเหมือนกันนะครับสลับสับเปลี่ยนกับตัวที่เป็นสูตรปกติธรรมดาที่ต่อตระกูลใช้ทานะครับนั่นก็คือในส่วนของ สมูท อี ไวท์ นะครับเพื่อผิวขาวตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนประกอบดีมากนะครับนอกจากจะทาแล้วได้ผิวขาวแล้วเนี่ยผิวก็ยังดูอ่อนเยาว์ดูนุ่มและก็ชุ่มชื้นมากๆเป็นอะไรที่ดีแล้วก็เห็นผลเร็วมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับผมที่อยากจะแนะนำนะครับแต่นะครับก็แลกมาด้วยราคาของครีมที่แพงมากๆด้วยเหมือนกันอย่างที่บอกไปคือนอกจากสูตรธรรมดาแล้วเนี่ยสูตรอื่นๆนะครับคือราคามันสูงมากไงไม่ว่าจะเป็น Smooth E Gold Smooth E White จะเป็นโฟมล้างหน้าหรืออะไรก็ดีถ้าเกิดว่าไม่ใช่สูตรธรรมดาแล้วเนี่ยคือราคาก็จะค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับซึ่งต่อตระกูลก็จะมีการซื้อมาสลับใช้กับสูตรปกติธรรมดาด้วยนั่นเองนะครับแล้ววันนี้จะมารีวิวนะครับในส่วนของครีมที่เขามีการออกแบบมาสำหรับ สมูทอีเพื่อผิวขาวโดยเฉพาะอ่ะนะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับเป็นอะไรที่ love แล้วก็ปลื้มมากๆแล้วก็เห็นผลดีจริงๆนะครับสำหรับครีมตัวนี้คือใช้ไปเยอะมากแล้ว นะคือใกล้จะหมดแล้วหลอดนี้นะครับแต่ก็ยังทาอยู่เป็นประจำสำหรับนะครับครีมตัวนี้สลับกับสูตรธรรมดานั่นเองนะครับอยากจะให้ดูสัมผัสของเนื้อครีมนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็เนื้อครีมค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับซึ่งเขาจะผสมสารบำรุงต่างๆนะครับผมเพื่อให้ผิวของเรานะครับผมขาวขึ้นนะครับดูกระจ่างใสขึ้นนะครับเมื่อใช้ต่อเนื่องกันเป็นประจำนั่นเองนะครับผมแต่ผลลัพธ์ที่ได้นอกจากความขาวแล้วเนี่ยที่ต่อตระกูลปลื้มมากก็คือเรื่องราวของริ้วรอยนะครับแล้วก็ผิวหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ที่เป็นผลลัพธ์ที่ ดีมากๆชอบมากๆสำหรับครีมตัวนี้นะครับสำหรับคนที่มีอายุ 30 อัพ 40 อัพ อย่างต่อตระกูลใกล้จะ 50 แล้วเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างมากที่จะต้องดูแลเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษและก็ครีมตัวนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีไม่เหนียวไม่หนักหน้าจนเกินไปแต่นะครับให้ความรู้สึกได้ว่าผิวนี่มีความเข้มข้นอย่างมากเลยจริงๆนะครับเหมาะอย่างยิ่งที่จะทาทั้งในช่วงตอนเช้านะครับก่อนที่จะลงครีมบำรุงอื่นๆหรือว่าแม้กระทั่งตอนก่อนจะเข้านอนก็สามารถจะใช้ได้นะครับสำหรับต่อตระกูลแล้วนะครับจะมีการใช้สูตรปกติตัวนี้นะครับผม อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมพอมีการซื้อตัวนี้มาลองใช้เพิ่มเนี่ยก็จะมีการสลับกันใช้นะครับนั่นคือต่อตระกูลจะทาตัวนี้ในช่วงเช้านะครับผมแล้วก็มีการทานะครับสูตร Baby White นะครับสูตรนี้ในช่วงกลางคืนนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับผมแล้วก็นะครับเห็นผลดีเห็นผลเร็วมากๆเลยนะครับในช่วงก่อนนอนนะครับผมต่อตระกูลก็จะนะครับโอ้โห นะใกล้จะหมดแล้ว นะครับก็จะทา ที่ใบหน้าแล้วก็ลำคอให้ทั่วนะครับก่อนที่จะเข้านอนนะครับ ทาเยอะด้วย เพราะว่าอยากให้เห็นผลเร็วในเรื่องของริ้วรอยนั่นเองนะครับผม พอหมดแล้วก็จะเป็นจะต้องไปซื้อมาเพิ่มซื้อมาใหม่ หลอดนี้นะครับผมก็ราคาสูงพอสมควรนะครับ200กว่าเกือบ300เลยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อกันให้ได้ราคาถูกก็อย่างที่บอกไปนะครับซื้อที่ร้านขายยานะครับจะได้ราคาที่ โดนใจนะครับราคาน่าคบเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าบางช่วงนะครับที่ร้านสะดวกซื้อนะครับผมหรือว่าที่ร้านค้าต่างๆนะครับห้างสรรพสินค้าก็อาจจะมีการจัดโปรโมชั่นอาจจะมีลดอาจจะมีอะไรก็ลองสังเกตให้ดีก็แล้วกันเนาะเห็นราคาโดนใจก็สามารถจะซื้อมาใช้กันได้เลยนะครับ หลักการทาก็ง่ายๆครับเน้นที่นะครับบริเวณที่เกิดริ้วรอยได้ง่ายนะครับผมแล้วก็บริเวณที่นะครับอยากจะให้การดูแลเป็นพิเศษเพื่อความขาวใส เนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นที่หน้าผากเราก็ดีนะครับที่หางตานะครับที่ร่องแก้มมุมปากอะไรก็ดีนะครับหรือทาทั่วใบหน้า และลำคอ นะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับตัวนี้คือมัน ไม่มีกลิ่น นะครับสำหรับต่อตระกูลแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับจากที่ใช้สูตรปกติธรรมดาคือมันดีอยู่แล้วตัวนี้เห็นผลเร็วมากกว่าสูตรปกติธรรมดาในเรื่องของความนุ่มชุ่มชื้นกับผิวเรื่องของริ้วรอยนะครับแต่ว่าในเรื่องของความขาวใสเนี่ยคุณต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องคุณถึงจะสังเกตเห็นได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความขาวใสเกิดขึ้นไม่ได้ขาวทันทีแบบรวดเร็วทันทีทันใดแต่ว่าค่อยๆทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น เรื่อยๆนะครับการใช้ครีมในการดูแลผิวก็อย่าใจร้อนฮะนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปการที่เลือกครีมที่มันขาวเร็วกัดหน้าเร็วๆมันเป็นอะไรที่มันอันตรายนะเพราะฉะนั้นนะครับก็ใจเย็นๆกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบของเจ้า สมูท อี ไวท์ ตัวนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามันแตกต่างจากสูตรปกติธรรมดาที่ต่อตระกูลใช้อยู่เป็นประจำกันอย่างไรครับในส่วนของ สมูท อี ไวท์ นะครับผมก็จะเป็นสกินแคร์ครีมนะครับที่ใช้สำหรับทั้งใบหน้าและก็ผิวกายได้ด้วยนะครับคือตรงจุดไหนนะครับผมที่เราอยากให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะครับหรือว่าตรงไหนที่มีรอยแผลเป็นแล้วก็ริ้วรอยนะครับต่างๆก็สามารถที่จะเน้นการทาครีมตัวนี้ลงไปกันได้เลยนะครับซึ่งก็จะมีส่วนผสมพิเศษนะครับหลายๆส่วนนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นในส่วนของวิตามิน E นั่นเองนะครับมีส่วนผสมของ centella มี licorice นะครับ licorice นี่ก็จะเป็นนะครับในส่วนของสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยเร่งในการผลัดผิวแล้วก็คืนความกระจ่างใสกับผิวนั่นเองพร้อมกับมี alpha arbutin ในปริมาณที่เหมาะสมและพอดีไม่ทำร้ายทำลายผิวหน้านะครับผมผสมเข้ามาด้วยก็นะครับเจ้าตัว alpha arbutin นี่เองแหละที่จะช่วยให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับในแบบที่คุณพอใจได้ผลดีอย่างรวดเร็วกว่าสูตรปกตินั่นเอง สรุปง่ายๆสั้นๆก็คือนะครับผมในส่วนของนะครับครีมตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็จะแตกต่างนะครับจากสูตรปกติก็คือว่าจะผสมมานะครับในส่วนของ licorice นะครับผมแล้วก็ alpha arbutin เพื่อความกระจ่างใสของผิวเน้นหนักในเรื่องของความขาวของผิวกันนั่นเองนะครับ ก็แนะนำกันนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากจะได้3เด้งนะครับผมนั่นก็คือหน้าขาวใสนะครับผมผิวหน้าดูนุ่มชุ่มชื้นเรียบเนียนนะครับผมแล้วก็เรื่องราวของริ้วรอยดูดีขึ้นนะครับก็สามารถจะใช้ครีมตัวนี้ได้นะครับผมหลายคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ สมูท อี ก็คือเป็นสิวใช้ได้ไหมนะครับต่อตระกูลแนะนำว่าให้รักษาสิวให้ดีก่อนที่จะใช้ก็แล้วกันนะครับหรือว่าใช้ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะครับก็จะทำให้เรื่องราวของสิวเนี่ยนะครับผมไม่เกิดขึ้นเนาะนะครับเพราะว่าเนื้อครีมค่อนข้างจะหนักนะครับมีความนุ่มชุ่มชื้นเป็นพิเศษนะครับอาจจะทำให้หลายคนที่เป็นสิวง่ายเกิดการอุดตันได้นะครับผมก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับหลายคนถามมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิตามิน E นะครับ สมูท อี นะครับสูตรปกติเนี่ยใช้ทาที่แผลเป็นที่ริมฝีปากได้ไหมนะมีหนึ่งคำถามนะครับก็สามารถจะใช้ได้แต่ว่าคุณต้องรอให้แผลนี่แห้งดีแล้วก็ตกสะเก็ดซะก่อนค่อยทาเนาะอย่าทาในขณะที่แผลยังไม่แห้งดีแล้วก็ยังเป็นแผล สดอยู่นะครับผมอันนี้ไม่ได้นะครับก็ต้องรอให้มันตกสะเก็ดซะก่อนสะเก็ดลอกนะครับเราดูแลต่อด้วยครีมวิตามิน E ของ สมูท อี เพื่อการดูแลเรื่องของแผลเป็นต่างๆกันนะครับใครมีอะไรสงสัยอยากจะถามเข้ามาถามกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วย วันนี้ DJ ต่อ Reviewer ลาไปก่อนสวัสดีครับ